จะต้องปาจีนครับมุมแดง น้ำเงินครับเฉียบขาดปอพงสว่างครับ เกมยกนี้เฉียบขาดจะคงเปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับมีหมัดนี่แหละครับที่เป็นทีเด็ดขณะที่น่ารักเองครับยกนี้นี่เน้นซ้ายเป็นพิเศษครับ ไม่ให้เข้าถึงตัวได้ง่ายๆครับเดี๋ยวดูครับเอา หมัดของเฉียบขาดครับกับแข้งซ้ายของน่ารักนี่จะอะไรจะดีกว่ากันเลยครับ
เดินลุยเข้าหาครับเจอแข้งซ้ายต่อยหมัดคืนไปครับซ้ายของน่ารักครับ วงในไม่ตีกันเนี่ยครับแยกเลยครับ พยายามจะจะต่อยหมัดเข้าไปแล้วครับเฉียบขาดครับ
หมัด
หมัดขวาไม่โดนครับ
หมัด หมัด แม่จังหวะประชิดตัวครับแม่ยังหาจังหวะ
ชูมือ
ต่อยแม่นๆไม่ได้ครับเฉียบขาด
ชูมือเออ
เดี๋ยวดูครับความพยายามของเฉียบขาดครับได้ไม่ได้ครับหมัดขวาลุยเข้าไป ไม่สนใจแล้วครับสถานการณ์เป็นยังไงครับเดินลุยเดินใส่ออกแข้งออกหมัดอย่างเดียวครับเฉียบขาด
ครับ ลุยอย่างเดียวครับตามสไตล์อยู่แล้วครับเฉียบขาด ถีบไว้ก่อนครับน่ารักเตะซ้ายดักไว้ด้วย
โคม แทบตกเวที
โอ้แกเล่นเล่นเทสักแหม ออกนอกเชือกไปเลยครับ ชิงล็อกไว้ก่อนครับ จังหวะขึ้นคอของน่ารัก
เบียดเข้าไปต่อเนื่องครับน่ารักซ้ายสองแข้งเฉียบขาดจิ้มท้องครับจังหวะนี้แม่ก้มต่ำไปนิดครับ กรรมการดูแล้วว่าทำอะไรกันไม่ได้นะครับจังหวะนั้นออกอาวุธไม่ได้ต้องดึงมาครับ เดินต่อ เฉียบขาด มีอะไรครับจิ้มท้องเข้าไปจังหวะประชิดตัวพยายามจะใช้ความแข็งแกร่งครับแม่เหลี่ยมนี้เหลี่ยมตัวผู้ครับคุณเอก อาวุธเป็นไงไม่รู้แต่เหลี่ยมนี้ดูดีกว่าแล้วครับในสถานการณ์นี้ น่ารักซ้ายยาวๆครับเฉียบขาด ทิมเข้าไปครับนายเบียร์แต่ว่าจังหวะนี้น่ารักไม่ยอม แม่ความชัดเจนของทั้งสองคนครับ ยังไม่ได้เห็นอะไรครับแต่ว่าเห็นการออกอาวุธอย่างตั้งใจครับเฉียบขาดเปิดเกมรุกเดินเข้าใส่ครับมีแข้งมีหมัดน่ารักตั้งรับคอยหาจังหวะโจมตีครับใช้ความรวดเร็วใช้ความเป็นมวยความมีจังหวะฝีมือของเขาครับเดี๋ยวดูครับ ลูกหนักของเฉียบขาดแล้วก็ความพยายามครับที่เดินเบียดติดแบบนี้ตลอดทั้งเกมจะทำให้น่ารักนี่พลาดในเรื่องของการป้องกันตัวไว้ได้หรือไม่ครับคุณเอก
ก็นั่นแหละครับพยายามตื้อพยายามเจาะเข้าไปครับตามสไตล์อยู่แล้วครับของเฉียบขาด หมดยกที่สามครับ
ต้องเปลี่ยนแผนครับ ปรับเกมตัวเองครับเดินเบียดติดครับใช้ความแข็งแกร่งครับเอาเข่ามาสู้บ้าง เดี๋ยวดูครับจังหวะประชิดใช้ความแข็งแกร่งศอกซ้ายสั้นๆของน่ารักจะทำงานไหมครับคุณเอกหลายคนรอดู
อ่าแต่ตอนนี้ครับ เฉียบขาดก็พยายามเดินลุยครับต่อยหมัดปล้ำตีเข้าไปครับ ดักเสียบไว้ก่อนครับน่ารัก บิดมาอ้าวเข่าของเฉียบขาด วงในครับตีเข่าขวาไปครับน่ารัก เฉียบขาดเขย่าเขย่าแล้วก็เนี่ยครับ เหน็บเข่าซ้ายไปครับ นี่ก้าวเข้ามาเสียบเลยครับ เข่าของน่ารักแต่ว่าตัวเองนี่เหลี่ยมสุดท้ายโดนเฉียบขาดเททิ้งลงไปนะครับ
อ้าวอ้าว อย่าช็อตอย่ายุบอย่าย่นนะครับ ว่าเพราะเฉียบขาดเองนี่สิบยกแกก็เดินได้ไม่หมดครับ อาศัยความต่อเนื่องแล้วครับหัวจิตหัวใจที่แข็งแกร่งครับหลายครั้งครับเดินแผนเดินเกมแบบนี้แล้วทำสำเร็จครับเดี๋ยวดูครับว่าสัญญาณตอนนี้นี่ต้องบอกว่าหลายคนนี่เริ่มรู้สึกดีขึ้นมากับเฉียบขาดครับ เอาละครับน่ารักผ่อนเกมเกินไปก็ไม่ดีครับหมัดซ้ายมาดูนายครับมาเหลี่ยมนี้เอาคืนได้บ้างครับอักตีเข้าไปดันเข้าเชือก เกมยังเป็นไปได้ทั้งหมดครับสำหรับคู่นี้ครับ
ทุกอย่างยังเกิดขึ้นได้หมดครับ <laughs> คู่เมื่อกี้ก็เช่นกัน ครับ ขอให้ยังสู้อย่างเดียวนะครับ เดินเข้าไปครับเฉียบขาดครับเจอแข้งซ้ายเตะเอาไว้ครับ นายพยายามเนี่ยครับเอาจนได้ครับ พยายามจับจับเขาแล้วก็เททิ้งลงไปครับเตะซ้ายเตะซ้ายเบิ้ลไปสองแข้งน่ารัก เฉียบขาดขยับเข้ามา
สามสิบวินาทีครับยกนี้โอ้โหคนละแข้งครับดอกนี้ครับแม่เฉียบขาดหักทิ้งลงอีกเอาแล้ว เอาแล้วครับเกมแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรแน่นอนแล้วครับ เฉียบขาดเร่งดีเหลือเกินครับนอกจากเร่งดีแล้วทำได้ดีด้วยครับคุณเอก
อืม อ้าว
คุณเอกช็อตเหมือนน่ารักหรือเปล่า
ครับ งง
ดูเหมือนจะช็อตเหมือนน่ารักนะคุณเอก
พยายามเข่าโยนเข้าไปครับเฉียบขาดครับ หมดยกที่สี่นะครับพักแป๊บเดียว
คุณเอกครับไปตามบังลีที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตนะครับบังลีไม่มาพากมวยเลยครับ
บางลีไปเต้น
ไปเต้นอยู่เวทีคอนเสิร์ตแน่ๆครับยังไม่พากเลยคู่รองฮะ
ขอสลัดแก่หน่อยไม่ได้เหรอ
เอามาลุ้นกันต่อบนเวทีครับกับสามนาทีสุดท้ายครับคู่รองหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับฝ่ายแดงน่ารักสจโต้งปาจีนฝ่ายน้ำเงินเฉียบขาดปอพงสว่าง
<laughs> อ่ะยกสุดท้ายนะครับ เสียบเข้าไปครับ
ไม่ต้อง
อ้าวโดนเทอีกแล้วครับน่ารักครับ ขยับเข้าไปครับเตะซ้ายเตะขวาครับน่ารัก
เป็นฝั่งของน่ารักที่ต้องเปิดเกมเดินบ้างครับคุณเอกเพราะว่าคะแนนในช่วงภาคยกนี้กลายเป็นว่าฝั่งเฉียบขาดครับ อ่าทำได้ดีกว่าครับยกนี้น่ารักต้องออกมาเร่งเกมครับ อย่างงงครับอยู่ตรงนี้เรามองไม่เห็นครับเพราะว่าภาพมันไกลครับไม่เห็นคะแนนแต่ว่าแฟนมวยที่ดูถ่ายทอดสดทางออนไลน์นี่เห็นกันทุกคนครับ สามเก้าสามแปด คุณเอกบอกอะไรวะคืออะไรครับ
อ้าวเตะซ้ายเข้าไปครับเดินก็ทำต่อเลยครับน่ารัก
เดี๋ยวถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะตามบังลีไปที่เวทีคอนเสิร์ตแล้วนะ
รวบไว้ครับเททิ้งไปครับเฉียบขาด
แต่ขอชื่นชมครับทั้งสองคนครับนี่คือของดีครับที่ทางเสยโบสณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับบอสใหญ่แห่งศึก PETCHYINDEE ส่งมาที่นี่ครับที่สทิงพระให้มาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนมวยที่จังหวัดสงขลาตรงนี้ครับนี่คือของดีระดับประเทศครับที่เราขนกันมาครับ ขอตัวไปตามบังลีที่เวทีคอนเสิร์ตก่อนนะ
อ้าวน่ารักก็ต้องเดินเข้าหาแล้วครับ เตะเข้าไปเดินเข้าไปครับ เตะซ้ายเข้าไปครับน่ารักครับ ช่วงปลายๆนะครับยกสุดท้ายครับ เตะซ้ายเจอแข้งขวาครับเอาเตะซ้ายไปครับน่ารัก
เฉียบขาดปอพงสว่าง และก็ขอเชิญครับแขกผู้มีเกียรติครับ เฮียตี้ PETCHYINDEE สวัสดีครับเฮียครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ กับเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับ